จุลี เบียร์พีหกพันยอบไปตายครอกเบื่อ มึงเอาใช่ไหม สำคัญจริงมึงนะอาจารย์ ยกไปจังหูเลยมึงรู้ไหมพี่เก็บอยู่ตั้งสิบเก้าปีหกพันนี้มึงยังเอาไปเลยนะ เอาไปไหน ลงทุนไหนไรมึงหกพัน ได้สิบห้าล้าน สามเดือน ลงทุนไหนไรมึง ฮะ ทำนางแคปซูลขาย เป็นอาหารเสริมเหรอ ถึงนี่กี่เดือนแล้ว ตั้งงั้นนี่เมื่อครบสามเดือนแล้วปันนี้ มึงเอาหกพันนั้นลบมาให้ปีถึงมึงเอาไปตา สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน อันนั้นแหละเป็นควรจะเป็นของมึงมึงเอาไปตาถึงมึงเอาหกพันลบมาให้ปี ตัวเดียวตัวเดียวนี่เลยหกพันนั้นมึงเอาลบมาตา ถึงสิบสี่วาลานั้นมึงเอาไปเลยพี่ไอ้มึงพี่ไม่แบ่งสักบาทนึง เออสินสมรสสมไรกูไม่เอานะเอาไปเลยสิบสี่ล้านนั้นกูให้มึงเลย ชวนกันเลยนะหมดทู่นะ สำคัญ อีวินกันไหม อีวินอีโจม น่ะลืมน่ะเตียนน่ะต้องไปกันหมดนะ หรือมึงเป็นอะไร มึงได้เป็น upline เหรอ <laughs> มึงไม่ควรจะเป็น upline จูลี่มึงฟังผีมึงไปเลยจอก มึงควรจะเป็นวาดไล่มากว่าเออ เนี่ยหกพันนี้ถ้ามึงไปเจอยาตาแกวาดไล่แกน้ำบัวผีไปว่าทักกำหนึ่ง ซึ่งนี่ไปลงทุนเป็นเปลือทุนเปล่า ไม่มีมึงเจอปีตาไม่มี แกชวนมึงไปลงทุน ลอยหนึ่งได้ลอยเจ็ดสิบลอยยี่สิบบาทลอยห้าสิบบาท สามวันคืนทุนสองวันคืนทุนไม่มีมึงเจอปี อืม มึงเอาไปเล่นแข่งอย่างมีเปอร์เซ็นต์อีหนามากว่าเรา เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่มึงลบเอาลบเอาหกพันลบมาอยู่กัน อืมนี่ใส่